สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับมี HONDA PHANTOM หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับ คันนี้นะครับ ร้านนะครับรับประกันการโอน หนึ่ง เดือนนะครับหรือ สามสิบ วันนะครับหากโอนไม่ได้เนี่ยร้านยินดีรับคืนนะครับผม นะครับรถก็สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับระบบไฟติดครบทุกจุด นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวดู detail รอบๆคันกันนะครับ ก็ได้เป็นเดิมๆนะคันนี้มีกระเป๋าหลังให้นะครับผม มาดูเอกสารกัน นะนี่จะเป็นเอกสารเล่มชุดโอนนี่ภาษีขาดธันวาหกแปดนะ ก็อีกหลายเดือนเลยนะครับผม นะครับรถก็พร้อมใช้งานนะ ระบบไฟติดครบหมดนะครับแบตเตอรี่ไม่มีนะคันนี้ นะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับผมราคา ไม่แพงนะคันนี้นะครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะแล้วก็ พวกเรือนไมล์เนี่ยไม่ขึ้นนะ ไอเรือนความเร็วเนี่ยสายไอสาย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 ไมล์ไม่มีส่วนความร้อนน่ะไอสวิตช์ข้างล่างเสียนะแต่รถน้ำไม่ดันนะ ความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะขับไกลได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับก็เวลาสตาร์ทนะครับใช้งานนะครับก็ <laughs> นี่ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับสตาร์ทเช้าๆอาจจะต้องดึงโช้คหน่อยนะครับโช้คจุดไหนนะครับ โช้คก็คือจุดนี้นะครับนี่ดึงโช้คขึ้นนะสตาร์ทเช้าๆนะครับ แล้วก็ก๊อกน้ำมันนะครับเวลาจะใช้งานนะครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งปิดนะครับเวลาจอดเดี๋ยวเราต้องปิดทุกครั้งนะแล้วก็เวลาใช้งานแล้วก็เปิดขึ้นนี่อย่างนี้นะเปิดลงอย่างนี้นะก็เลยสตาร์ทได้เลยนะครับ อุตลูสองทีก็ใช้งานถังแยกนะคันนี้ ไฟหน้าไฟอะไรติดครบหมด ไฟเลี้ยว ติดนะ นี่ไฟท้าย ไฟติดครบทุกจุดนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกันนะครับ เปิดให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ นี่นะครับหม้อน้ำนะ ดูน้ำนะครับนิ่งนะครับผม นี่ น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผม นี่นะแต่เกความร้อนเนี่ยมันเสียนะเกมขึ้นมาจุดจุดนี้นะนะเกมมันเสีย นะครับผม ก็ขับใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับ เครื่องโอเคเลยนะครับ นี่นะดูอีกรอบหนึ่งนะ นิ่งนิ่ง นะครับ เลขโครงเลขเครื่องตรงเล่มหมดนะครับทะเบียนแท้โอนแน่นอนนะครับ โช้คหน้านะครับ ใสๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วก็ยางยางหน้าหลังเนี่ยมันก็มีมีแตกลายงาบ้างนะแต่ก็ใช้งานได้นะครับ ขับใช้งานได้ ยางหลังค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับ ยางหลังค่อนข้างที่จะสวยหน่อยนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังปกตินะครับผม สูงต่ำทำงานปกตินะครับ แต่ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดกล่องหลังให้ดูนะ เวลาจอดก็ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ ก๊อกน้ำมัน นะครับก็ ปิดตำแหน่งนี้นะครับ กันน้ำมันท่วมนะครับถ้าน้ำมันท่วมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งนะครับสตาร์ทติดยากสองนะครับหัวเทียนบอดบ่อย นะครับ อ่านี่ กล่อง อืม สามารถเปิดได้ปิดเปิดได้นะมีกุญแจให้พร้อม อืม นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด ได้เลยนะครับทางร้านนะครับมีบริการรับส่งได้นะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับมัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับหรือจะมาดูที่ร้านก็ได้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ